คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมารีวิว หก ดาวในอัปเดตนี้นะทุกคนผมบอกไปก่อนนะครับว่าเป็น หก ดาวที่ดีอยู่นะ spoil นี้ละกันนะว่าดีอยู่นะครับโอเค ในวิดีโอนี้เราจะมารีวิวนี่ครับผมออแกนนะครับหรือว่า Guts นะครับผมกัดจาก Berserk Berserk อะไรก็ว่าไปนะครับเป็นร่างร่างหนึ่งนะอันนี้ผมไม่เคยดูมาก่อนนะฉะนั้นใครที่มีข้อมูลก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะฮะและแน่นอนครับว่าผม evo ได้ยังไงครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวัตถุดิบของเรานั้นเรา evo ได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมต้องหาก่อนนะครับผมต้องหาก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะแล้วผมจะเล่าประวัตินิดๆหน่อยๆด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ นี่เลยครับทุกคนมันใช้ตัวออแกนนะครับหรือว่ากัตเนี่ยทั้งหมด สิบ ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นพวกกีกี้นะครับผมในในเอ่อ map ใหม่นะครับผม map ใหม่ที่อัพเข้ามาหรือว่า story ใหม่ที่อัพเข้ามานะครับซึ่งไอตัวพวกนี้นะครับผมก็เผอิญนะครับเจอตู้ตู้หนึ่งนะครับเป็นตู้ทองนะครับผมได้อันนี้มาตัวนี้มาเห็นไหมผมก็สุ่มตัวนี้แล้วก็อัพขั้นอัพขั้นอัพขั้นมาถึงตัวนี้แล้วผมก็อัพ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 มาจนสี่ตัวนี้ผมครบแล้วแล้วผมเหลือตัวสุดท้ายครับแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยผมมาได้ตอนประมาณห้าทุ่มของวันนี้เอ้ยห้าทุ่มหรือสี่ทุ่มเนี่ยแหละของวันนี้นะครับผมก็สุ่มมาแล้วผมก็จะ evo แล้วผมก็ evo ไปเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดเราได้ครบเนี่ยเราก็กด evo ได้เลยนะครับซึ่งประวัติความเป็นมาผมมันมีอยู่ตรงนี้แหละนะครับคือตอนนั้นน่ะไอตัวนี้มันมาใช่ไหมแล้วมันมีตู้หนวดขาวมาครับตัวนี้ได้โคตรยากเลยผมรู้สึกว่าได้ยากมากคือหนึ่งตู้เนี่ยผมสุ่มบางทีไม่ได้เลยนะครับผมเสียเพชรไปประมาณหมื่นกว่าเพชรนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้โม้ผมพูดจริงๆแล้วผมได้หนวดขาวมาคือตู้นั้นน่ะเป็นตู้ของหนวดขาวครับแล้วผมได้หนวดขาวมาทุกคนดูหนวดขาวคือแบบไม่รู้จะเอามาทำอะไรครับก็นั่นแหละครับทุกคนหนวดขาวแม่งเยอะมากๆเยอะแบบสุดๆเลยนะฮะจริงๆมีอยู่นะแต่ผมจับกินไปบ้างแล้วเพราะว่าอ่ามันจะเต็มเอานะครับเห็นไหมตรงนี้นะฮะมันจะเต็มเอานะครับผมใช้ไปเยอะมากเลยผมพูดจริงๆนะว่าใช้เพชรโคตรเยอะนะครับสำหรับตัวออแกนหรือว่ากัสในหกดาวตัวนี้นะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมอ่าในวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูครับก็แน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่มีเพชรนะครับผมตอนนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับLAWABUX นะครับมีบริการกดเพชรนะครับสำหรับใครที่เอ้ยพี่ผมขี้เกียจฟาร์มจังเลยนะครับหรือว่า damage ตันอะไรก็สามารถไปใช้บริการ LAWABUX ได้นะครับผมตอนนี้แหมถูกมากๆแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับแน่นอนครับว่าในวิดีโอนี้นั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวการ์ดใช่ไหมผมก็จะเอา orb ออกนะครับเพราะว่าตอนแรกผมลองเอา orb ใส่กับตัวการ์ดดูก็ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆคือถ้าถ้าเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่า ใส่ damage น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าตัวมันตีค่อนข้างช้านะครับเดี๋ยวช้าไง spoil ไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าแล้วตอนนี้นะครับผมมันก็มีโค้ดมาให้ใหม่ด้วยนะครับตอนนี้นี่ครับผม mini shutdown นะครับให้สองร้อยเพชรนะครับสำหรับใครที่อยากใช้โค้ดนะครับใต้คลิปมีนะครับสำหรับใครที่เป็นคนดูเก่านะเออแล้วมาดูวันนี้ปุ๊บเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับน่าจะหมดอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นก็เสียใจด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับโอเคผมขอรีวิวด่านนารูโตะเลยแล้วกันนะครับ mini shutdown นะครับก็คือตอนเวลาตอนนี้เป็นประมาณเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับเขาได้ทำการตัวเอาตัวของ Water Goddess นะครับหรือว่าตัว Aqua เนี่ยเข้ามาเพิ่มมานะครับจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอนนี้เป็น สามพัน กว่าแล้วนะครับก็เพิ่มมาประมาณ สองพัน นี่แหละนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้ Aqua ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าณเวลาที่ผมอัดเนี่ยมันมีคนเปิดได้เยอะหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าเอาจริงๆคือมันได้ค่อนข้างยากนะครับผมพูดจริงๆผมอย่างที่ผมลงคลิปไปครับทุกคนมันได้ยากมากนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอลงกระดาษก่อนนะครับแล้วปรับเป็นปกตินะครับที่ผมเล่น Infinite เพราะว่าตัวมันใช้เงินเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเราเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องทำการฟาร์มเงินก่อนนะครับทำการอัพไอ้ พ่อค้าเนี่ยให้เต็มก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคขอเวลาสักครู่ครับเดี๋ยวมา โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้กลับมาครับตอนนี้ผมวางตัวเซลแมนเนี่ยเยอะมากแล้วน่าจะเพียงพอที่จะวางกัดได้แล้วเดี๋ยวจะมาวางกัดตัวแรกก่อนนะกันนะครับกัดนะครับผมเป็นตัวหกดาวตัวแรกนะครับที่จะตัวว่าตัวแรกไหมที่ตีติดเลือดอืมแต่ว่าเป็นตัวแรกที่คิดว่าตีแรงที่สุดนะติดเลือดแรงที่สุดแล้วกันถ้างั้นนะฮะการนะผมเป็นตัวที่ตีตีติดเลือดแรงที่สุดในเกมนะครับถ้าเราอัพเต็มนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า damage จริงๆนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเอาจริงๆคือมันค่อนข้างแรงเลยนะการนะครับผมเป็นตัววางพื้นนะครับแล้วก็ใช้เงินแพงด้วยนะครับนี่ใช้เงินดูดิโอ้โห สามพัน กว่าโอเคเรากดวางไปเลยนะครับ ก็ เริ่มแรกเลยเดิมทีแล้วมันจะตีแบบนี้ครับ มันจะวิ่งตีแบบนี้ โอเคเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีครับก็ damage อยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดเราอัปเกรดเนี่ยใช้เงิน สองพัน เพิ่มระยะสามนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ไป สองพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับในในระดับหนึ่งนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าพอสุดท้ายเนี่ยจะขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมขอวางบูม่าก่อนเพราะว่าบูม่าเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากครับ late game นี่คือจำเป็นจริงๆ โอเค การนะครับผมมารอดูกันเลยดีกว่านะครับมาระยะมาตอนนี้มันสามสิบใช่ไหมเดี๋ยวเราจะอัปเกรดไปนะครับก็จะเพิ่มระยะสามนะเราเพิ่ม damage กลมๆก็คือ สองพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ damage กันอยู่ที่ ห้าพัน ตีกลมๆหรือว่า สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสอง ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับอันจริงคือมันตีติดเลือดตั้งแต่ base เลยนะที่เท่าที่ผมสังเกตนะครับคือติดเลือดตั้งแต่ base เลยนะครับก็โอเคเรามาอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับอัพอัพขั้นต่อไปใช้เงิน สามพัน นะครับแล้วก็เพิ่มระยะสามเพิ่ม damage สามพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับผมกดอัพเลย อ่า ก็ ถามว่าระยะตอนนี้มันเป็นแบบว่าโคน เอ วี อยู่นะครับ โอเคโคน เอ วี ก็ถือว่าได้อยู่ เราปรับเป็นล้านแล้วกัน โอเคปรับเป็นล้านแล้วกันให้ตัวโงกุลนั้นตีแอร์ไปนะครับนี่ตีแอร์ไปต่อมานะครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ใช่ไหมการโจมตียังเป็นปกติอยู่นะครับเราจะเปลี่ยนการโจมตีดีกว่าเป็น Berserk Eye นะครับผมก็คือตัวนี้นะฮะจะเพิ่มระยะห้านะครับผมแล้วก็ damage เพิ่ม สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับใช้เงิน สี่พัน อัพเลย ดูครับ ชุม เป็นฟันแบบรวดเร็วเนาะเออน่าจะแบบนั้น ฟันแบบรวดเร็ว ชุม อ่า จริงๆคือ บอกไว้ก่อนนะครับมันคือติดเลือดนะครับผมมันก็จะแรงนิดๆหน่อยๆแบบนี้คือถ้าตีปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆลดเออเลือดมันจะไหลค่อยๆไหลโอเคเรามาอัพขั้นต่อไปใช้เงิน หกพัน นะครับระยะเพิ่มห้านะครับ damage เพิ่ม สามพันห้าร้อยแปดสิบ ไป โอเคก็ยังไม่มีอะไรยังเพิ่มแค่ระยะนะแล้วก็ damage เนาะ น่าจะประมาณนี้เพิ่มระยะเพิ่ม damage เหมือนเดิมครับใช้เงิน หกพัน นะครับระยะเพิ่มห้า damage เพิ่ม สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมเป็นขั้นสุดท้ายนะครับกัตจะอัพทั้งหมดห้า หกขั้นเออหกขั้นเออ หกขั้นนะครับผมมีหกขั้นนะฮะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับใช้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผมฟังไม่ผิดครับทุกคน หนึ่งแสนสี่หมื่น นี่ถึงบอกว่าทำไมผมถึงเอาตัวเงินมาสองตัวนะครับถ้ามีเบจิโต้อยู่ด้วยหรือว่าโกจิต้าอยู่นี่นี่ก็โอ้โหบอกเลยว่าใช้เงินเยอะมากนะครับแต่วิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัวกัตใช่ไหมอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับก็ระยะจะเพิ่มสิบนะครับแล้วก็จะเพิ่มเวลาไปสิบ second นะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage แปดหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็เป็น Berserk Mode โอเคไหมโอเคเราจะกดอัพเลยนะครับผมไป ตอนนี้ระยะอยู่ที่หกสิบเอ็ดนะครับไม่ได้ใช้ orb นะครับทุกคนไม่ได้ใช้ orb ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดห้า นะครับสิบเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับส่วนเอฟเฟกต์ก็คือนี่เลย มันจะฟันแบบเป็นใครเคยเล่น อาร์ วี ก็คือมูราช แล้วก็คือขึ้นไปข้างบนฟ้าแล้วก็ลงมา แล้วก็รอไป แต่คือแอนิเมชันมันจะพอดีกันนะเออมันจะพอดีกับการตีนะ เนี่ยดูครับมันจะฟันชุงชิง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  แล้วก็ขึ้นมาบนฟ้า โอ้ม แต่ว่าจริงๆมันตายตั้งแต่แอนิเมชันมันเริ่มแล้วแหละนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวการ์ดหกดาวนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางนะครับผม เนี่ยเราจะมาวางนะครับ เราจะมาดูกันว่า ตัวนี้จะไปได้ไกลขนาดไหน จริงๆผมควรจะวางแบบระยะห่างๆด้วยนะโอเคผมควรจะวางตรงนี้แล้วกันนะ ผมวางตรงนี้ นี่ผมได้โทเค็นมาว่าขวามือ โอเค ก็การ์ดตัวนี้ตัวหนึ่ง โอเค หลังจากนี้ผมต้องอัพนะครับผมให้ตันทุกตัว จะประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมขอ time skip แล้วกันนะครับ time skip ไปช่วงประมาณ wave สี่สิบ ห้าสิบ แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ กดหยุดไปปุ๊บ โอ้โห ผมได้มาเลยทุกคน นี่ครับสำหรับใครที่เล่นเนี่ยก็จะได้ตัว Super Firework แบบนี้แหละนะ แต่ละครั้งก็บางทีในหนึ่ง map อาจจะได้สองอันก็ได้นะครับ ก่อนนี้รับไปเลยปึ๊บๆก็เดี๋ยวมารอดูกันนะ โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้ ห้าสิบ wave เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่ตัวกัชนะครับผมกัชกัชตื้อๆไม่ใช่อ่าสำหรับตัวนี้ หก ดาวนะครับ ได้ฉายแล้วนะฉายแววนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะตีแอร์ด้วยนะ ตอนเลเวลสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่เลเวลสุดท้าย <laughs> ตอนอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะติดเลือดแบบเป็นแสนเลยนะครับ ถ้ามี buff ก็คือเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ buff แล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนะว่าเท่าไหร่นะ แล้วผมก็ได้ทำการวางกองทัพไว้นะครับผมซึ่งกองทัพของผมนั้นไม่ได้อัพเลยนะ <laughs> แค่วางเฉยๆแค่นั้นเอง ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าดีนะ อย่าลืมที่กดไลค์เพื่อเป็นคะแนนด้วยนะครับ ว่าตัวนี้ดีนะ บอกเลยเลื่อนลงมากดเลยดีไม่ดี แต่ส่วนตัวคือผมอยากจะกดคลิปตัวเองมากนะครับ ก็กดอยู่แล้วนะ <laughs> ก็คือตัวมันดีอ่ะผมว่าตัวมันดีเพราะว่าเลือดมันไหลด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะใช้เงินเยอะไปก็ตามนะ แต่มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เพราะเลือดไหลด้วยนะครับ ในอนาคตอาจจะมีตัวดึงเลือดก็ได้เนซึโกะอาจจะเป็นหกดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวก็ได้เพราะว่าสี่ดาวเนซึโกะก็มีใช่ไหมเออแบบแบบกัดเงี้ยออแกนเงี้ยแม่งสี่ดาวขึ้นหกดาวก็มีนะครับใช้เนซึโกะเยอะๆอะไรก็ว่ากันไปต้องมารอดูในอนาคตนะครับโอเคก็น่าจะจบแหละนะไม่ไม่ถึงหกสิบ wave หรอกเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วดูเลือดดิโหเนี่ยล้านหนึ่งอย่างเงี้ย เอาเลยไปไหวอะ ลงมาเลยชนไปเลยชนบ้านเลยเพื่อนเออชนไปเลย น่าจะทันอยู่มั้งทันปะ โอ้ยนี่นี่สี่แสนเลยโอ้แต่ได้อยู่ขอ firework อีกหนึ่งอันได้ไหม ฮะขอ firework อีกหนึ่งอันได้ไหมครั้งนี้ผมได้อันเดียวนะ แล้วผมก็ยังไม่ได้อีกอันเลย เอ้ยไม่ไหว จริงๆด้วยครับทุกคน ไหวปะ เฮ้ยอุ้ย เอ้ยโอ้โหไม่ไหว โอเคไม่เป็นไร ได้ อี เอ็กซ์ พี มาห้าตัวครับเพราะว่าผมเล่นเป็นแบบปกตินะตอนนี้เราไม่อยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าล้านนะครับถ้ามี buff ก็น่าจะเยอะอยู่นะฮะโอเคก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมเราจะมาเสี่ยงดวงนะครับกด firework ที่เราได้มาเมื่อกี้นะฮะเรามาดูกันว่า firework นั้นมันจะ work กับเราหรือเปล่านะไอ super firework ผมขอกราบละผมขอละ Aqua ตัวเดียวทุกคนผมสุ่มมานานมากผมไม่ได้สักทีเห็นใจผมได้ไหม ตัวนี้มีนี่มาไหมโอ้ยังไม่มีเนาะ Merchant โอเค firework ขอละกราบ ไป